ครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนแลงๆนะครับผมณเรือหลวงช้างใหญ่บ่ใหญ่พี่น้องเบิ่งเอาโลด ใหญ่อลังการบ่ เรือหลวงลำใหม่ของ กองทัพเรือครับเรือหลวงช้าง โอ้ยหวนหัวอยู่หุ่น หุ่นไทย ไทยสุดอยู่พูนหุ่นอ่ะ อลังการงานสร้างอีหลีครับ มันใหญ่มาก ไกลอยู่เด้เนี่ยจะย่างหอดหัวมัน โอ้